ได้สักสามมุมอ่ะ
สวัสดีครับผม เจอกับหนุ่มอุดรพลัดถิ่นอีกแล้วครับผมมื้อนี้กลับมา
ขอตรงนี้มุมหนึ่ง อ่า
วัดหนองกลับไปแล้วครับ หลังจากที่เขา
อีกอีกตัวหนึ่งใครเป็นคนถ่าย
ได้โชคมาสามงวดติดต่อกันนะครับ
อีกตัวใครเป็นคนถ่าย
ก่อนที่สิไปเบิ่งการ ทำพิธีอย่างต่างๆ
ไม่ใช่
เดี๋ยวฝากกดแชร์กดและ <laughs> กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มอุดรพลัดถิ่นด้วยนะครับ
เออแม็กครับพี่แม็กครับ พี่แม็กพี่แม็กเข้ามานี่
มื้อนี้สิมา ถวายสิ่งที่บนไว้
เออพี่แม็กเดี๋ยวพี่แม็กคอย
หลังจากงวดที่แล้วที่ได้โชคนะครับ
คอยคอยจี้คอยจี้อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ดอกกุหลาบนะครับหรือจะเป็นรถ
จี้
น้อยๆเอามาให้ทั้งกุมารทองเพิ่นนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร กล้องอะต้องขยับไม่ใช่ข้างหน้าขยับ
เดี๋ยวไปเบิ่งเขา ทำพิธีนี่นะครับ เดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์คนที่
ไม่ นี่นี่ขยับขยับมาตรงนี้เลย
เฮงน้ำหลายงวดนะครับ
เออ
ก็จะเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเขาครับ
เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวหลักอันนั้นคือตัวตัวตัวซูมซูมทางไกล
อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับวันนี้เพราะว่ามี วงดนตรีนะครับผมก็บ่เป็นหยังครับเขา ด้วยแรงศรัทธานะครับ
เราขยับเข้ามาอีกครับขยับมาอีก ขยับมาอีกครับอยู่ใกล้ๆเลยครับอยู่ใกล้ๆเลยน้องอยู่ใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเพื่อนอาจจะเป็น
เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับผม นี่คือชุมชน ด้วยแรงศรัทธาที่เพิ่นมา
ดาราก็ได้ใครไม่รู้
บูชาท้าวพระเวสสุวรรณนะครับ
อ่าเข้ามาเลยครับ คือ คือการเล่น
นั่นเลย
music นะฮะคือทุกคนต้องฟรีสไตล์ครับไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยออกมาเล่นเพลงแห่งความอบอุ่นขอโทษนะฮะเข้ามาอยู่ใกล้ๆคือหันหน้าคืออยากให้หันหน้าไปหากล้องอ่ะ
นี่ ไปไปนั่น
ไม่ใช่หันหลังหากล้องเข้ามาในเลยครับ อ่าแต่ว่าตัวเอกของเราคือพี่เชษเข้ามาเลยครับ อ่า พี่เชษครับพี่เชษมามาฮะพี่เชษนี่คือตัวเอกคือพี่เชษนี่คือตัวเดินเล่นเลยตัวเดินเล่นเลยฉากนี้นะฮะเดินเล่นคือยังไงก็ได้คือสไตล์แต่ก็อีปิโสพี่เชษก็อีติปิโส
ครับผมตอนนี้ก็พาแม่มา
อีติปิโส โย
แก้บนนะครับ แม่บนดอกกุหลาบไว้ ห้าสิบดอกนะครับ
พี่ใส่ฟิลไว้ได้เลยโอเคครับผม
ฮะ ยังไง
น้องๆครับ
พุ่นพุ่นนี่พุ่นพุ่นพุ่นบูชาพุ่น
เฮ้ยเดี๋ยวได้ออกตูมดังตายห่าเลยบอกเลยครับ
ทางไหน
พี่ครับ เดี๋ยวเราไปออกตูมด้วยกัน อย่ากลัวเลยครับนะเดี๋ยวพี่เต้ยเป็นตัวจับ
สวัสดีครับ
ห้าสี่สามสอง
ครับ ดอกกุหลาบที่เตรียมมา
action
แก้บนนะครับของแม่
จ้ะห้าสิบดอก
ห้าสิบดอกครับ อันนี้ต้องถามแม่ว่ามีความรู้สึกยังไงครับ ที่ได้โชค
จ้ะ ดีใจอยู่เพิ่นให้โชค
เออ เอาเบาเลยเบาเลย
เออดีใจเพิ่นให้โชคแล้วเพิ่นก็จะให้ไปเรื่อยๆนะถ้าได้ก็สิมาเรื่อยๆนะจ้ะ
เออ
อ่า
โอเคครับ
อ่า
อ่ะหอบไปก่อน
หอมหอมนะ
เออวันนี้วันนี้
เอาดอกกระถางมาใส่ นอกจากกุหลาบแล้ววันนี้มี มีอะไรอีก
นี่นี่ครับ เอารถของเล่นมาให้ กุมารทองครับเดี๋ยวสิพาไปถวายอยู่เดี๋ยวตอนนี้ถวายเอ่อ ดอกกุหลาบให้พระเวสสุวรรณก่อนครับ ครับตอนนี้ก็ เริ่ม บ่ายกันแล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่ข้างเพิ่นถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับเบิ่งถ่ายเพิ่นเบิ่งเพิ่นทำมิวสิกวิดีโอ เพลงของอ่าวัดหนองกลับนะครับ หลวงพ่อสาคร อันนี้เป็นดอกกุหลาบห้าสิบดอกครับผม เอ้ย เพิ่นกำลังถ่ายนั่นกำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอ เห็นบ่เห็นเห็นนักร้องบ่ผมสีม่วง ครับผมอันนี้ก็สิมาสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งที่เฮงๆนะครับซึ่งเป็นแม่ผมเองนะครับซึ่งเพิ่นติดตามสื่อนำตลอดรู้สึกจังไดครับผม
เออรู้สึกว่า ได้มาเฮ็ดบุญแล้วก็สบายอกสบายใจ แล้วหลวงพ่อวัดหนองกลับนี่เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานมาตลอดมื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภอีกคือเก่าหั่นล่ะหวังว่าพ่อเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภคือเก่า ขอให้ลูกหลาน มีแต่ความเฮงๆรวยๆเด้อ แล้วสิได้มาทำบุญช่วยกันอีก
ครับผมเพิ่นก็จะให้แน่นอนแหละครับงวดนี้อาจจะให้เป็นโชคใหญ่ก็ได้เพื่อให้ลูกหลาน เอ่อมี เอ่อความเจริญรุ่งเรืองไปในภายภาคหน้าครับผมเดี๋ยวรอติดตามครับผมช่วงท้ายๆคลิปจะมีโชคลาภให้ ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ กำลังจัดเตรียมของเพื่อถวายให้กุมารทองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถหรือนมเปรี้ยวนะครับ คนก็ยังหลายคือเก่านะครับผม แต่มื้อนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับผมเบิ่งสถานการณ์ อันนี้กำลังมา ถวายครับ ถวาย กุมารทองนะครับ ให้เขาให้ท่านให้เพิ่น จักว่าสิเอิ้นว่าจั่งใดครับกุมารทองก็เอิ้นเป็นองค์แล้วเนาะ คิดว่าให้เพิ่นให้โชคครับผม ตอนนี้กำลังท่องคาถานะครับท่องคาถา ถวาย กุมารทองครับ เรียบร้อยครับ รถคันบักใหญ่ครับ นี่ก็เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยครับช่วงที่ ทาง เจ้าแม่ครับผม เพิ่นจะให้โชคเนาะ เพิ่นจะให้โชคจั่งใดก็ แฟนคลับก็ เบิ่งกันเองนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวหนุ่มอุดรสิถ่ายให้มัน ชัดๆกว่าเดิมนะครับผม เพราะว่าทางแฟนคลับบางคนบอกมาว่าบ่ค่อยชัดนะครับ บ่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือผมถ่ายอาจจะถ่ายไกลๆเพราะว่าเป็นตากล้อง เอ่อมือสมัครเล่นนะครับ กำลังสิจับครับผม อันแรกครับจะได้หมายเลขหยังครับ ดูชัดๆนะครับ นี่ครับ หมายเลขสุดท้ายครับผม โอเคครับ หวังว่าแฟนคลับก็จะเห็นชัดเจนแล้วนะครับผม เดี๋ยวผู้ใด เห็นเลขอันใดสิไปซื้อแบบใดก็ว่ากันนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเสร็จภารกิจครับ ในการให้โชคนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็ คลิปค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับผมหลังจากที่เฮาสิ ไหว้พระอิหยังเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิไป เที่ยวกันต่อนะครับ จะไปเที่ยวหม้องใดเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม ครับผมมือมื้อนี้ ตามคำสัญญาที่ให้เพิ่นไว้นะครับ ถ้าเพิ่นเอาเลขให้ถูกสิเอามาถวายพระพิฆเนศเพิ่นนะครับผมนี่ครับเป็นพระพิฆเนศครับ ให้เจ้เพิ่นนะครับผม มื้อนี้ อันนี้ขอหวยสัก สักสักโชคใหญ่นะคันนี้โชคใหญ่
ขอโชคใหญ่นะ
ครับ
เจ๊เจ๊เลือกรางวัลไหนให้รางวัลใหญ่นะวันนี้
นี่ครับรางวัลใหญ่นะครับผม เดี๋ยวถ้าถูกจริงๆนี่ผมมาหาเจ๊แน่นอน ถ้าถูกรางวัลใหญ่ ครับผมตอนนี้ก็ทุกคนก็ได้รับโชค หมดทุกคนแล้วครับ เอ่อถึงเวลาจอนลาลีครับผมตอนนี้ แต่ก็มื้อนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านครับ จะไปเที่ยวต่ออยู่ นะครับ เดี๋ยว รอลุ้นกันครับผมว่างวดนี้สิเป็นจังไดผู้ใดสิได้โชคไงจังไดก็ฝากติดตามหนุ่มอุดรพลัดถิ่นได้เลยครับผม สวัสดีครับผม